ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องนอน 2 ห้องนอนขนาดประมาณ 64 ตารางเมตรค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บริเวณที่พี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องขนาดคอมไบก็ค่อนข้างกว้างเลยค่ะน้องตูน เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นนะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ
ค่ะฝั่งของห้องครัวนะคะก็จะ built-in แบบจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบนะคะ Fully Furnished เลยห้องนี้ค่ะ มีบาร์ให้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะสำหรับสี่ที่นั่งตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันดีกว่าเนาะพี่เอ็ม
ค่ะสำหรับห้องนอนแรกนะคะ ก็คือไซส์เนี้ยเป็น 2 ห้องนอนเนาะห้องนอนแรกจะเป็นห้องนอนไซส์เล็กค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำแยกออกมาฝั่งนี้นะคะ อาจจะเป็นห้องน้ำเอาไว้ต้อนรับเป็นห้องน้ำรับรองแขกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของห้องนอนห้องนี้ด้วยนะคะ ก็ได้ แล้วก็ห้องนอนห้องแรกนะคะ ทางโครงการก็ยังแถม ฟูกที่นอนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณ king size นะคะ แล้วก็มีทีวีอยู่ในห้องด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น walk in closet มานะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ แยกโซนเปียกนะคะ แล้วก็โซนของสุขภัณฑ์ชักโครกค่ะ แล้วก็อย่างเหมือนเดิมค่ะ ที่นี่ก็จะมี rain shower นะคะ สวยงามมาก แล้วก็ติดตั้งในตัวของหม้อต้มด้วยนะคะ เรียบร้อยสวยงาม
สำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะให้เตียง King Size ที่ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นโคมไฟและโต๊ะหัวเตียงก็ให้เหมือนกันนะคะนี่ ถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเจอในส่วนของ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ 4 ประตูให้มาแบบจุกๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน มีฝังไฟไว้ข้างในด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ แล้วก็จะเป็น rain shower อย่างที่บอกค่ะสุขภัณฑ์ที่นี่นะคะ เขาก็จะทำเป็นสีทองหม่นๆแบบนี้ค่ะ ให้ความคลาสสิกมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูระเบียงกันดีกว่าว่าจะใหญ่แค่ไหนค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ ระเบียงขนาดใหญ่เนาะ
ใช่ใหญ่มากๆค่ะพี่เอมมีพื้นที่มี space ให้เราแบบ
เอาไว้
สามารถแบบ
เอาเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยมานั่งเล่นดูวิวชมวิว
วางใช่ บรรยากาศก็ดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฟิว